จบรัก 12 ปี ย้อนอดีตเส้นทางรัก พีเคโยเกิร์ต รักแรกพบสุดท้ายเซ็นใบหย่า ขอโทษที่ทำตามสัญญาให้ไม่ได้ หลังมีกระแสข่าวฝ่ายชายขอมีโลกใบที่สอง กลายเป็นข่าวสนั่นวงการเลยทีเดียว เมื่อก่อนหน้านี้ได้มีประเด็นข่าวจากวงในคำใบว่าพิธีกรชายรายการดังขอภรรยาตรงๆว่าอยากมีโลกสองใบ เลี้ยงได้ทั้งเธอและเขา แต่ภรรยาเศร้ารับไม่ได้ และยังได้ทิ้งคำใบ้เพิ่มไว้ด้วยว่า คู่รักที่ว่าแต่งงานกันมา 5 ปี ภรรยาก็เด็กกว่าและสวยปิ๊ง แต่ขอมีเพิ่มอีกคน เป็นสิ่งที่ผู้หญิงคนไหนจะยอมรับได้ และภรรยาคนใหม่จะเป็นสาวชาวต่างชาติ อายุหนุ่มคนนี้ก็เลข 5 น่าจะถอดเขี้ยวเล็บได้แล้ว ซึ่งงานนี้โซเชียลต่างก็เดากันไปต่างๆ นานา จนกระทั่งมาตกที่พิธีกรชื่อดังที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี พีเคปิยวัฒน์เข็มเพชร เพราะคำใบ้ทุกอย่างดูลงล็อกกันไปหมด กระทั่งวันที่ 1 มีนาคม 2567 ก็ได้เฉลยแล้วว่าคู่รักที่เป็นประเด็นดังกล่าวนั้นคือพีเคจริงๆ โดยเขานั้นมีภรรยาคนสวยชื่อว่าโยเกิร์ตณัฐชา นางแบบและนักแสดงสาวที่อยู่ในวงการบันเทิงเช่นเดียวกัน ทั้งสองได้มาเปิดใจผ่านรายการดังคุยแซบโชว์เป็นที่แรก ซึ่งโยเกิร์ตได้บอกว่าเมื่อเช้าไปจดทะเบียนหย่ามาแล้วเรียบร้อย ยอมรับว่ามีปัญหากัน แต่ว่าตอนนี้จบแล้วจบกันด้วยดี เปลี่ยนสถานะเป็นพี่น้องกัน ยังไงโยกับพี่พีเคขอพูดเรื่องนี้ที่นี่ที่เดียว ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์และไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก ส่วนตัวยังหวังดีกับเขาเสมอ ไม่เคยคิดร้ายกับเขา ก็แค่เปลี่ยนสถานะเป็นพี่น้องกัน ยังทำงานด้วยกันได้ ทางด้านพีเคได้เปิดใจทางน้ำตาว่าหย่ากันแล้ว ต้องขอโทษครอบครัวคุณโยที่ไม่รักษาคำพูดในวันแต่งงานได้ แล้วก็ขอโทษคุณโยที่พี่ทำให้ไม่ได้ ขอโทษครอบครัวพี่ด้วยที่พี่ทำไม่ได้ มันเลยมีวันนี้ รบกวนสื่อไม่ต้องไปปั่นข่าวอะไรเลย มันไม่ใช่เรื่องจริง พี่รักโยเสมอ 12 ปี และก็ถ้ามันจะทำได้จะหาโอกาสกลับมาอยู่ด้วยกัน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ทุกวันนี้ยังดูแลโยต่อ สถานะก็หยุดไว้ตรงนี้ คอยดูแลซึ่งกันและกันอยู่ ตลอดระยะเวลา 3 สัปดาห์ที่มีปัญหากัน พี่คุยกับโยมาตลอด ไม่เคยเปิดใจคุยเรื่องนี้กับโยมานานแบบนี้ 12 ปีพี่ไม่เคยบอก พี่ขอโทษโยทุกวันว่าทำอะไรผิดพลาดไป จนทำให้มีวันนี้ที่ต้องหย่า แม่โยแม่พี่ก็ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้คนทั้งประเทศรู้แล้ว ยังดูแลยังรักกันอยู่เหมือนเดิม อาจจะรักกันมากขึ้นด้วย แต่ณตอนนี้ไม่มีอะไรจะปิดบัง พี่จะปล่อยให้โยเป็นตัวเขา อยากไปทำอะไร เที่ยวไหน ซื้ออะไร เอาให้เต็มที่ แต่พี่ไม่เคยบอกเลยว่าพี่ขาดอะไรบ้างจน 12 ปีพี่เพิ่งบอกเขา ซึ่งงานนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการออกมาเปิดใจพร้อมกันทั้งสองฝ่ายว่าจบกันด้วยดีไม่มีอะไรต้องค้างคาในใจกันอีก โดยเส้นทางความรักของทั้งสองกว่าจะมาถึงจุดสิ้นสุดได้ เริ่มจากการที่เจอกันในงานอีเวนต์งานหนึ่ง พีเคเป็นพิธีกรส่วนโยเกิร์ตไปเดินแบบ พีเคบอกว่าเจอกันครั้งแรกรู้สึกประทับใจเลย เหมือนกันกับรักครั้งแรกเห็นแล้วชอบเลย ก็เลยให้ทีมงานขอเบอร์น้องคนนี้ว่าชื่ออะไรอยากรู้จัก จากนั้นให้นาเน็กช่วยติดต่อโยเกิร์ตให้หน่อยว่าตนรู้สึกชอบ แต่โยเกิร์ตได้ปฏิเสธไปเพราะตอนนั้นมีแฟนอยู่แล้ว ตนจึงทักไปหาด้วยตนเองและขอโทษที่ให้นาเน็กติดต่อไป หลังจากนั้นเลยคุยกันแบบพี่น้องมานาน 8 เดือน ซึ่งระหว่างนั้นโยเกิร์ตไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวเลย จากนั้นสาวโยเกิร์ตได้เลิกกับแฟน พีเคจึงเดินหน้าทำคะแนนจีบเต็มที่ แม้จะมีหลายคนออกมาบอกโยเกิร์ตว่าไม่ให้ยุ่งกับพีเคแล้ว แต่สาวโยเกิร์ตมั่นใจและอยากตัดสินใจเรื่องความรักของตัวเอง สุดท้ายทั้งสองจึงได้คบหากัน แต่หลังจากคบหากันกลายเป็นว่าทะเลาะกันมากขึ้นเพราะด้วยอายุที่ห่างกันถึง 14 ปี จนเคยคิดว่าอาจจะต้องเลิกกันเพราะพีเคมีความเป็นผู้ชายสูง ส่วนโยเกิร์ตจะมีความเป็นส่วนตัวและหัวแข็ง แต่สุดท้ายทั้งสองก็ปรับตัวเข้าหากันกระทั่งตัดสินใจขอแต่งงาน จากตอนแรกพีเคกลัวการแต่งงานรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ ถ้าเรามีงานมีเงิน แต่สำหรับโยเกิร์ตการแต่งงานคือสิ่งสำคัญ อยากใส่ชุดแต่งงานพีเคก็เลยเอาใจใส่โยเกิร์ตได้ขอแต่งงานกันอย่างโรแมนติกที่มาลดีฟบนเรือในบรรยากาศตะวันตกดิน ซึ่งเป็นบรรยากาศโดยรอบเป็นใจและโรแมนติกกับการขอแต่งงานเป็นอย่างมาก 2 กุมภาพันธ์ 2563 ทั้งสองได้ตกลงแต่งงานกัน หลังคบหาดูใจกันมานานถึง 8 ปี และได้จดทะเบียนสมรสกันในวันที่ 11 ตุลาคม 2562 ที่กรุงนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยตลอดการคบหากันของทั้งสองเป็นคู่ที่หวานมากทำให้ใครๆต่างก็ลุ้นเชียร์กัน ว่าอยากให้ทั้งสองมีทายาทมาเติมเต็ม แต่ทั้งสองก็เคยเปิดใจว่าขอยืนยันหนักแน่นว่าไม่อยากมีลูก แม้จะมีคนเชียร์หลายคนก็ตาม ทั้งคู่มีความคิดว่าไม่อยากมี อยากทำงานเก็บเงินแล้วไปเที่ยวรอบโลก กินร้านไหนก็ได้แล้วกลับมาทำงาน พร้อมใช้ชีวิตสนุกกันอยู่2คนทำให้ทั้งคู่ไม่ได้มีลูกด้วยกัน จากที่พีเคใครๆต่างก็บอกว่าเจ้าชู้ เจ้าตัวเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า ตนยอมถอดเขี้ยวเล็บแล้วเพราะคนคนนี้คบกันมานาน 7-8 ปีด้วยความที่มันนานขนาดนั้น เรารักกันดีรู้จักกันดีเป็นเพื่อนที่รักกันที่สุด เป็นคู่รักที่รักกันมากที่สุดในไทยเลยก็ว่าได้ จึงยอมถอดเขี้ยวเล็บเพื่อผู้หญิงคนนี้โดยเฉพาะ แต่หลังจากนั้นล่าสุด 29 กุมภาพันธ์ก็ได้มีข่าวพิธีกรดังขอมีโลกใบที่ 2 และวันที่ 1 มีนาคมก็ได้ออกมาเฉลยแล้วว่าคือพีเคกับโยเกิร์ตจริง พร้อมได้เซ็นใบหย่ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อย งานนี้โซเชียลก็เข้าไปให้กำลังใจทั้งสองกันอย่างมากมาย